สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมเมื่อเรารู้ว่ามหาเทพนะครับจะย้ายไปอยู่กับพระเจ้านะครับที่ เอ ซี มิลานครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องรีบเล่นตัวนี้นั่นเองนะฮะก่อนที่เขาจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมมหาเทพองค์นี้นะครับใครๆก็รู้จักแน่นอนครับเขาคือคนนี้ครับนี่เลยครับมหาเทพโอริกี้นี่เองครับเขาจะย้ายไปอยู่กับพระเจ้าอิบราฮิโมวิชนั่นเองนะฮะดังนั้นเราจะต้องเล่นเขาก่อนที่เขาจะย้ายไปนั่นเองนะฮะ มาดูในเรื่องของ stat ของโอริกี้บ้างครับ skill boost ก็คือ Target Man นะฮะ Overall อยู่ที่ แปดสิบห้า ครับแค่ แปดสิบห้า นี่ก็ทำให้เราเทพได้แล้วนั่นเองนะฮะโอ้ในเรื่องของความถนัดเท้านี่ก็ถือว่าโอเคนะ เท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้านะครับ stamina อยู่ที่เจ็ดนะครับโอ้ให้มาน้อยไปหน่อยนะฮะเขาอาจจะเหมาะกับเป็นตัว super sub อะไรประมาณนี้นะเหมาะลงมาเล่นครึ่งหลังนะครับหรือไม่ก็แบบ เล่นครึ่งแรกยาวๆนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนตัวอีกทีหนึ่งนะฮะ skill move สี่ดาวเอออันนี้ชอบใจนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนั่นเองครับมาดูในเรื่องของ stat กันบ้างนะครับความเร็วนะครับ speed ต้นอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ speed ปลายนะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับการจบสกอร์อยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ shoot power อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ long shot นะครับอยู่ที่ แปดสิบ ครับ possession แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะฮะในเรื่องของการไปกับลูกบอลครับอยู่ช่วงประมาณสัก แปดสิบ กว่าๆนั่นเองนะฮะครองบอลอยู่ที่ แปดสิบหก ครับมาดูในเรื่องของลูกกลางอากาศบ้างครับ heading แปดสิบสาม นะครับ jumping แปดสิบสี่ แล้วก็ค่า strength แปดสิบห้า นั่นเองครับ มีค่า lucky ไหมไม่มีนะ <laughs> ค่าแห่งความโชคดีอะไรพวกนี้ไม่มีนะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรครับเกมรุกเนี่ยทำได้สูงนะครับเกมรับกลางๆนั่นเองนะฮะพลังแฝงมีสองอย่างก็คือไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ทำงานเป็นทีมนั่นเองครับแผนที่เราจะเล่นเป็น สี่ สาม สาม ครับนี่นะครับจะมาแทนคริสเตียโนโรนัลโดสักหนึ่งวันนั่นเองนะฮะหน้าตาเทพก็จะดูเท่ๆหน่อยนะฮะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลง head to head กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม ฟีฟ่าโมบาย เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ โอเคครับลิเวอร์พูลเจอกับงูเย็นนะครับงูเย็นนี่น่าจะเป็นเวียดนามอะไรประมาณนี้นะครับ มาด้วยแผน สี่ สาม สาม ครับ กองหน้าก็คือโอริกี้นั่นเองครับมหาเทพโอริกิอุสนั่นเองฮะ ส่วนงูเย็นครับมาด้วยแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครับ กองหน้าเขาคือเอ็มเบเป้แล้วก็เลวานนั่นเองนะฮะ เริ่มเกมครับอ่า ลิเวอร์พูลเป็นฝ่าย เป็นเจ้าบ้านนั่นเองครับโอ้เน็ตค่อนข้างที่จะ ping เหมือนกันนะฮะ โอเคอาลูกออกด้านหลังไปก่อนครับ เริ่มเกมเราก็ได้ลูก corner เลยนั่นเองครับซาเนติครับเป็นฝ่ายเปิดลูกมาครับโอริกิโอ้ยลูกนี้ เบียดโหม่งกันไม่สู้นะครับ ตรงนี้ไหลมาที่เลวานเลวานกระดกบอลขึ้นอ้าวเลวานมี rainbow เฮ้ย เจ๋งว่ะ ชากิเนียครับที่เดบรอยครับหลุยฟิโก้ครับฟิโก้มองโอริกิแล้ว ฟิโก้ลูกนี้ว่าอย่างไรโอ้โหลูกนี้อ้าวเทเลแมนส์ โอ้โหลูกนี้เทเลแมนครับเก็บบอลได้ครับก็เลยยิงไปครับผมลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในนาทีที่เท่าไหร่เอ่ย <laughs> มองไม่เห็น <laughs> นาทีเท่าไหร่อ่ะ อ่าเป็นว่าเข้าไปแล้วครับหนึ่งศูนย์นั่นเองฮะ อ๋อนาทีที่สิบห้าครับอ่า โอเค อ่ะ เริ่มเกมครับเมาส์ลูกนี้โอ้ลูกนี้ ตอกส้นไป โอ้ลูกนี้เมสซี่กระดกบอลมาโอเคครับเคลียร์ไว้ได้ครับโอ้ลูกนี้ ดี เอส เกือบโดนเอ็มเปเป้สอยไปครับ สนิติไหลมาทางฟิโก้ฟิโก้ที่เดบอยโอริกิครับโอ้โอริกิลงมา โอ้ลูกนี้ครับ รับบอลไม่ได้เฉยเหมือนเน็ตมันแบบกระตุกกระตุกนะ กองเต้ครับ อ้าวเดบอยครับ เข้ามาจับได้ครับ เทเลแมนส์มาที่ซอนครับซอนโอ้ยซอนลูกนี้ ติดโค้งติดแข้งอะไรเงี้ยครับ เลวานลูกนี้โอ้ย เอ๊ะแต่เขาชอบใช้ rainbow นะทีมนี้ กองเต้ครับมาที่เดบอยครับเดบอยไหลทางขวามาที่ฟิโก้ครับฟิโก้ รอโอริกิไปประจำการครับลูกนี้โอริกิว่าอย่างไรครับโอ้โหลูกนี้ครับมหาเทพครับยิงประตูได้แล้วครับในนาทีที่สามสิบสี่นั่นเองครับ จากลูกครอสบอลของหลุยส์ฟิโก้นั่นเองครับมหาเทพก็คือมหาเทพนั่นเองนะฮะอ่า ถ้าดีใจแปลกๆนิดนึงนะฮะ ลูกนี้ครับป้าบอะไรครับ เป็นจุดนัดพบกันนั่นเองนะฮะ ครับ งูเย็นก็มาที่กองเต้ครับเมาส์ กองเต้โอโดน tackle ก่อนครับหลุยส์ฟิโก้มาที่โอริกิครับโอริกิดูเพื่อนซอนโอ้ซอนลูกนี้หลุดครับ โอ้ลูกนี้โอ้ยเข้าเข้าทางซอนอยู่เหมือนเดิมครับโอ้โหลิเวอร์พูลขึ้นนำไปสามประตูต่อศูนย์ครับในนาทีที่สี่สิบนั่นเองครับ ลูกนี้ครับเป็นการตอกส้นของซอนนั่นเองครับแต่ว่า ตอกไม่ดีแต่ก็ยังโชคดีที่ ตอกไปติดขากองหลังครับโอ้โหเข้าทางพอดีครับ ลูกนี้ก็ป้าบเข้าเลยครับ อย่างว่าครับคำว่ามหาเทพนะครับอยู่ที่ไหนก็เทพครับ เดวาน เดินละ แอนซูฟาตี้มาที่กองเต้ครับ เอ็มเปเป้ว่าอย่างไร เดบรอยไหลมาที่หลุยฟิโก้ ฟิโก้ รอเพื่อนเติมครับ แล้วก็ให้โอริกิครับ ลูกนี้ชิปมา โอ้หมดเวลาก่อนครับ ครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลนำไปสามประตูต่อศูนย์ครับ งูเย็นควักครับ ไม่รู้อ่านว่าอย่างไรเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ยังไงครับ อ้าว ดูซ้ำออกดิ นี่จังไหน อ่ะ เราตัดไปที่เกมอื่นเลยแล้วกันครับ เพราะว่าครึ่งหลังเขาออกจริงๆฮะ <laughs> ออกเลย โอเคลิเวอร์พูลก็มาด้วยแผน สี่ สาม สาม Holding เหมือนเดิมนะครับ มาเจอเหมือนจะเป็นชาโดนะ ชาโด ชักโด ชักโด อะไรประมาณนี้ครับ โอเค อ่ะ เล่นในบ้านเหมือนเดิมครับ หลุยฟิโก้มาที่กองเต้ กองเต้มาที่ซาเนติครับ ไหลคืนมาที่กองเต้ครับ หลุยฟิโก้ครับ เทเลแมนส์ ซอนครับ คอนเซโลครับ ไหลคืนมาที่ซอน ลูกนี้จะยิง โอ้ย ลูกนี้เฟคีเข้ามาเคลียร์บอลไว้ได้ก่อนครับ จอร์จินโญ่ไหลมาที่ซานโชหรือเปล่า ใช่ เอ็มเปเป้กระดกคืนมาที่ซานโช โอ้ไม่ได้ครับ ยังไม่ออกอีก ลูกนี้ฮึบหนึ่งทีสองทีครับ โอ้ย ลูกนี้ เทเลแมนเข้ามาช่วยไว้ได้ครับ อ่า ยังมีโอกาสของชาโดอยู่ครับ เฟคีมาที่เอ็มเปเป้ลูกนี้ ลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้ อย่างไร โอ้โห ลูกนี้ <laughs> เจอลาดครับ สอดเข้ามายิงครับ ยิงเข้าซ้ายก็เลยไม่ไม่ตรงกรอบนั่นเองฮะ ตรงนี้ซอนหม่งมาให้ที่เทเลแมนครับ โอริกิครับ ซอนครับ อยู่ๆเสื้อก็เปลี่ยนนะ สงสัยสีเหมือนกัน <laughs> สีเหลืองเหมือนกันนะฮะ โอ้ สีเหลืองเหมือนกันก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อตัวตัวนั้นเลย ลูกนี้มาที่ฟิโก้ครับ ฟิโก้หมุนทิ้งที่ โอ้ย ชน ไวเวิร์ดครับ ไวเวิร์ด ลูกนี้ โอ้ มาแล้วครับ fake shot หนึ่งทีเดบอยยัง ยังเคลียร์ไว้ได้ครับ ซาเนติ ฟิโก้ครับ มาแล้วครับ โอริกิ ลูกนี้ โอ้ย ลูกนี้ อืมชากิเนียครับ เข้ามาขวางไว้ได้ก่อนฮะ เฟคี ลูกนี้ รอเพื่อนเติม อ่า หลุดตำแหน่งแล้ว เดียหลุดตำแหน่งแล้วหนึ่งครับ อ้าว เฮ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย ตกใจ โอ้ ไม่เข้าเฉย โอ้ หลุดหนึ่งๆเลยครับเมื่อกี้ เดอะบอยครับ มาที่โอริกิครับ ลุยฟิโก้ครับ ฟิโก้มาที่เดอะบอย แล้วก็มาที่โอริกิ ลูกนี้ โอริกิจับ แล้วก็ยิงเลยครับ โอ้โหครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ สี่สิบสาม ครับ จากดิวอกโอริกินั่นเองครับ คนนี้คนเดิมนะครับ ก่อนที่เขาจะย้ายไปเป็นเทพเจ้าที่อินเตอร์มิลาน เอ้ยไม่โทษที เอซีมิลานครับ โทษทีครับ อือหือ ลูกนี้ครับ อือหือ อ่ะ ใครที่ ใครที่มองว่าโอริกิจะเป็นยังไงฮะเขา คนนี้นะครับทำให้ลิเวอร์พูล มีโอกาสเข้ารอบไม่ใช่สิทำให้ลิเวอร์พูลเข้ารอบชิงนะครับยูฟ่านั่นเองครับจากลูก พิสดารของเขานั่นเองครับหลายๆลูกเลยนะ <laughs> โอเคหมดครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลนำชาโดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับมาลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับ ทางชาโดแก้เกมครับเอา ไคเวิร์ดออกแล้วก็เอากิริตเข้าแทนนั่นเองนะฮะ ชาโดเป็นฝ่ายเคลียร์ครับเฟคี ไหลมาที่ซาเนติครับ ซาเนติแปะคืนไปที่จอร์จินโย เอ็มเปเป้เจอลาครับตอนนี้ออกทางซ้ายมาที่กิริตครับโอกิริตได้จังหวะจับบอลหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ได้ฟาวล์ด้วยนั่นเองนะฮะลูกนี้มีการ tackle กันนะครับ ตรงนี้เปิดมาเข้ากลางโอ้โหลูกนี้ดีแอสเคลียร์บอลมาได้ครับลูกนี้โอ้ยจับไม่ได้ครับ เฟคีมาที่จอจินโยจอจินโยอ้าวตอน ตอกส้นไม่ดีครับ อ้าวครับลูกนี้ฟิโก้โอ้โห บอลไปเข้าทางของ กองหลังก่อนนั่นเองครับ เจอลาดไหลมาตรงกลางครับจอจินโยครับ เฟคีมาที่ซานโชซานโชลูกนี้ fake shot หนึ่งทีเลนเช็คหนึ่งทีแล้วก็ยิงครับอือหือจังหวะนี้ครับ เจอตลอดเลยครับ โอ้ โอ้ไม่มีใครสกัดได้ด้วยอีกเอาละครับตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนั่นเองครับในนาทีที่หกสิบสองครับนะครับ กองเต้ครับไหลคืนที่ซอนครับ โอริกิ เทเลแมนส์ โอ้ลูกนี้คอนเซโล ซอนครับมาที่โอริกิลูกนี้เฟคี เฟคีลงมาช่วยเกมรับดีเหมือนกันนะนี่ที่สังเกตมาฮะ ลูกนี้เอ็มเปเป้เอาโหลูกนี้ ไปไม่ได้ครับอ้าวยังไงฮะ ยังเคลียร์ไว้ได้ครับซอนมาที่โอริกิครับ โอริกิ รอซอนเติมไปซอนลูกนี้ว่าอย่างไรครับลูกนี้ว่าอย่างไรโอ้โหลูกนี้สนิติแบบอืมเข้ามาขวางพอดีเลยฮะลูกนี้ครับ ง้างยิงเลยนะฮะโอ้แต่โดนบล็อกไว้ก่อนได้ครับอืม นะครับโอริกิอยู่ไหน ไม่เจอครับนี่ไงโอ้ยหม่งไม่ได้ครับ โอริกินี้เริ่มแดงแล้วนะฮะนี่ครับ เริ่มแดงแล้วฮะ บอทเปลี่ยนเองเลยครับ ตอนนี้อ้าวโอริกิลูกนี้มีจังหวะโอ้ fake shot หนึ่งทีโอ้ยยังไงจาน อาจารย์ <laughs> จานนะ เฮ้ย โอ้ลูกนี้ครับ เป็นจังหวะสำคัญของโอริกินะครับค่า lucky ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ <laughs> อาเดบอยครับเคลียร์มาได้ครับโอ้กองเต้ยังได้อยู่ โอ้ยนาทีที่เก้าสิบแล้วเหลือต่อเวลาหนึ่งนาทีครับมีลุ้นไหมโอ้โหหมดแล้วครับผม ก็ ถือว่าโอริกี้ก็ สร้างสีสันได้ดีอยู่เหมือนกันนะฮะจริงๆถ้า overall สูงกว่านี้นะน่าจะดีมากเลยนะอันนี้แปดสิบห้าเองนะ <laughs> สักเก้าสิบได้ไหมอ่ะเออ อี เอ แบบ กด overall โอริกี้มากเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห เอาละครับเกมที่สามเจอ บิมนะครับบิมบิมอะไรไม่รู้นะครับดูไม่ทันเมื่อกี้นะ คาเตโมหลายเมื่อกี้ เริ่มเกมครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์เหมือนเดิมอีกแล้วนะนี่ครับ ซาเนติไหลมาที่ฟิโก้ครับกองเต้ครับ กองเต้ มาที่โอริกิโอ้โหโอริกิหนึ่งที่เลนเชงแล้วก็ยิงโอ้โหติดติด ติดกองหลังก่อนนั่นเองครับ ไม่มีโอกาสแบบปั่นไกลๆบ้างเลยนะเนี่ย บิมครับบิมมาที่เจอราร์ดครับ คูเด้ครับ เปดี้ครับ เอ็มเปเป้ครับ เป้รอเพื่อนเติมมาแอนโทนีครับ แอนโทนีว่าอย่างไรโอ้ยังได้อยู่ครับ หาจังหวะโอ้โหลูกนี้อย่างสวยนะครับ fake shot อย่างแรงโอ้ลูกนี้อืมไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ครับเสียดายมากครับ โอเคกูตัวมาที่ซอนครับ ซอนรอเพื่อนเติมมาทีเลแมนส์มาที่โอริกิครับ กิปาดบอลไปที่โอ้ลูกนี้อย่างไรโอ้ย โอ้โหเสียบแรงเกิน ไม่มีเสียจังหวะเลยครับเมื่อกี้นี้ครับโอ้โหเสียบแบบเซเลยนะเมื่อกี้นี้ ครับไปที่ไปที่เอ็มเปเป้ครับ เอ็มเปเป้มาที่มุลเลอร์ครับดีอาร์ส มุลเลอร์เอ็มเปเป้ครับเขาก็ครองเกมเหมือนกันฮะ เน้นเน้นเกมชัวร์ครับอันนี้โอ้ดีอาร์สมาแล้วโอ้โหดีอาร์ส ดีอาร์สเจอดีอาร์สครับ <laughs> เฮ้ยเปดี้โอ้ยลูกนี้เกือบแล้วเปดี้ จังหวะหลุดครับเมื่อกี้นี้เอาละครับซานิติครับ ใช้ความเก่าครับของบอลไปก่อนครับทีเลแมนส์โอริกิครับ ลูกนี้ไปแล้วครับโอริกิโอ้ยยังไงฮะ มีช่องหนึ่งครับช่องหนึ่งครับลุยฟิโก้ครับไม่ต้องจับนะครับลูกนี้ครับยิงเลยครับผมลูกนี้ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากลุยฟิโก้ครับในนาทีที่สี่สิบนั่นเองครับลูกนี้ครับ ไปแล้วปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าหวดเลยครับลูกนี้เออโอเค นะครับ บิมครับเป็นฝ่ายเคลียร์ครับเบดี้ ดีเอส มานันเดส คืนมาที่ดีเอสครับ เบดี้ครับ มาเข้ากลางมาที่เจอราร์ดโอ้ลูกนี้ชกิเนีย ดักไว้ได้ครับโอ้ยหมดแล้วครับ หมดครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะฮะ อ่ายังโอเคอยู่นะนักเตะยังไม่ค่อยเหนื่อยมากกันนะฮะ ยังสู้ต่อได้ครับในครึ่งหลังครับยังไม่เปลี่ยนตัว บิมเป็นฝ่ายเคลียร์ในครึ่งหลังนั่นเองครับเบดี้มาที่คุเด้ครับ เล่นกันสั้นนะครับ จังหวะนี้เราไปทำฟาวล์ด้วยฮะ เจอราร์ด อ้าว ทิเลแมนส์ โอริกิ ไหลมาแล้วครับ โอ้ยลูกนี้ช่องนี้อย่างสวยครับ ลูกนี้ว่าอย่างไรครับ ฟิโก้ โอ้โห โอ้โห จังหวะหนึ่งหนึ่งครับ ไม่ผ่านผู้รักษาประตูฮะ โอ้โห โอ้ยเอาครับ ยังมีเวลาอยู่ครับ นาทีที่ห้าสิบเจ็ดอยู่ครับ โอ้ลูกนี้ เอ็มบัปเป้ ปั๊มบอลกันครับ ไหลมาที่ซอน เอ้ย ซอนมาที่ทีเลแมนส์ ไหลมาที่โอริกิครับ โอริกิ เอาไม่ใช่ ฟิโก้ครับ โทษที ทีเลแมนส์ ลูกนี้ โอ้ย ลูกนี้ครับ บอลไปเข้าทางแบบไม่ได้มุม เป็นมุมเสียเปรียบครับเมื่อกี้นี้ครับ แอนโทนี โอ โอริกิก็ เหนื่อยวะ ง่ายเกิน นาทีที่หกสิบครับ เป็นการเปลี่ยนแบบ auto นะครับ โอริกิ อ่ะ ลูกยังไม่ตายครับ ยังไม่เปลี่ยนโอริกิตอนนี้ครับ ซอนไปแล้วครับ ซอนไหลมาที่โอริกิครับ โอริกิ ลูกนี้หมุนตัวหนึ่งทีครับ รอเพื่อนเติมมา นั่นไงครับ เดอะบอย เดอะบอย ลูกนี้ โอ้ย โอ้โห เขาแบบ สไลด์แรงเหมือนกันครับ แต่รอบนี้สไลด์ถูกด้วยนะ ถูกลูกบอลนะครับ เดอะบอยเสีย เสียจังหวะเลยอะเมื่อกี้นี้เนี่ย โอ้โห เอาละครับ ลูกนี้ อืม เป่าก่อนฮะ จริงๆเป็นจังหวะได้เปรียบนะ ไม่ควรจะเป่านะเมื่อกี้นี้ โอเค ก็เปลี่ยนเอาโรนัลโดลงมาแทนนั่นเองนะฮะ นาทีที่แปดสิบครับ ซาเนติเล่นยาวครับ ไปที่ลุยฟิโก้ครับ คืนมาที่โรนัลโดครับ โรนัลโดลูกนี้ว่าอย่างไรครับ โอ้ยลูกนี้ อืม โดนเบียดไปได้ก่อนครับ อ่า ฝั่ง ฝั่งบิมก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันฮะ อ่า เอาโรดี้ออกครับ ซาเนติเป็นฝ่ายเปิดลูก corner มาที่ชากิเนียครับ ลูกนี้ โอ้โห ไม่พลาดครับ ชากิเนียครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วนั่นเองนะฮะ อ่า เราก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันครับ มีคนเหนื่อยหลายคนเหมือนกันฮะ เอาเจอหลาดลงมานะครับ แล้วก็เอาเอ็มเปเป้ลงมาครับ นาทีที่แปดสิบหกครับ สำหรับโอริกินะครับ ก็มองว่าก็ใช้ได้โอเคนะฮะ ตาม overall เขาแหละนะครับ ก็ใช้ขำๆนะ เป็นสำรอง น่าจะเหมาะกับเป็นสำรองนะครับ เพราะว่าด้วยความเหนื่อยเขาอยู่ที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ overall ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ มีตัวนักเตะที่น่าสนใจกว่าโอริกิหลายตัวเช่นกันนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ